สวัสดีครับ Greatsun Solarcell ขอนำเสนอ Enphase Micro Inverter Made in ยู เอส เอ Micro Inverter มีหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์เป็นไฟกระแสสลับนะครับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์เข้าสู่ระบบไฟบ้านนะครับ อินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ตัวต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่ง แผงนะครับ โดยที่คุณลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งได้เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ชุดขึ้นไปจนถึงหลายๆ ชุดตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับ โดยเราจะนำอินเวอร์เตอร์หลายๆตัวมาต่อขนานเข้าหากันนะครับ ทำให้มีประสิทธิภาพของระบบที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าแผงใดแผงหนึ่งมีเงามาบังหรือมีใบไม้มาบัง แผงอื่นๆก็ยังสามารถที่จะผลิตไฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเช่นเดิมนะครับ กับระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าระบบ Rapid Shutdown Built-in อยู่ในตัวเลยนะครับ ตามมาตรฐานความปลอดภัยของวสทนะครับ ระบบ Rapid Shutdown ทำงานร่วมกับสาย Q Cable นะครับ ซึ่งสาย Q Cable นี้นะครับมีหน้าที่นำกระแสไฟ เอ ซี เข้าสู่ระบบของไฟบ้านนะครับ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ประสิทธิภาพอายุการใช้งานถึง ยี่สิบห้า ปีเลย การติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าขนาดเล็กกระทัดรัดเพียงนำมาติดกับรางรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หนึ่งแผงต่ออินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อขนานกันไปเรื่อยๆ ตามความต้องการได้เลยนะครับ เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi กับอุปกรณ์ที่เรียกว่า Envoy นะครับ ตัว Envoy จะเป็นตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ระบบผ่านแอปพลิเคชัน Enlighten นะครับ ของ Enphase ดูประสิทธิภาพการทำงานและสามารถมอนิเตอร์ว่าแผงใดในระบบเกิดความเสียหายนะครับ ก็จะโชว์ในแอปพลิเคชัน Enlighten เลยนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็ตามที่เห็นนะครับ คือมี Micro Inverter มี Envoy นะครับ และแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราขาดไม่ได้ Micro Inverter ของ Enphase นะครับ ทั้งสองรุ่นที่เรานำเข้ามา เจ็ด เอ และ เจ็ด Plus ได้ผ่านมาตรฐานของการไฟฟ้าทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะขออนุญาตได้อย่างถูกกฎหมายเลยนะครับ เปรียบเทียบประสิทธิภาพการทำงานระหว่าง String Inverter นะครับ ระบบที่มี Optimizer นะครับ Micro Inverter ก็ยังให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าทั้งระบบนะครับ ผลิตจากวัสดุทนน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ทนน้ำทนฝุ่นสามารถติดตั้งได้ทั้งกลางแจ้งนะครับ และในร่ม Micro Inverter ของ Enphase รับประกันถึง สิบ ปีเต็มเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบ Rapid Shutdown ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบ On Grid ด้วย Micro Inverter นะครับ ติดต่อ Greatsun Solarcell ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม เก้ สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า สี่ สอง หก เราติดตั้งร่วมกับแผงระดับ Tier วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เจ เอ Solar หรือ Longi Solar นะครับ แผงเกรดระดับ Tier วัน นะครับ ใช้ร่วมงานกับ Enphase Microinverter เพื่อประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ความปลอดภัยที่สูงกว่าและขนาดที่เล็กกว่า ในราคาคุ้มทุนเร็วขึ้นกับ Greatsun Solarcell วันนี้ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ